ครับขณะนี้ช่วงเย็นนะครับ แสงอาทิตย์ยังไม่ ลับฟ้านะครับพอดีมี การใช้ RD 251 ได้แนะนำไปอัตรา วิธีการ แนวปฏิบัติต่างๆทั้งหยอดทั้ง ฉีดพ่นนะครับ ก็มาติดอีกข้อหนึ่งมีคอมเมนต์เข้ามาอยากทราบนะครับ เกี่ยวกับ ช่วงเวลาไหนดี เช้ากลางวันเย็น นะครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับในการพ่น RD 251นะครับ คำตอบนะครับ ได้ทุกช่วงนะครับแต่ช่วงร้อนจัดคนไม่ทำงานอยู่แล้วหลักความจริงนะครับ ใน เหตุผลก็คือความชื้นสัมผัสต่ำเนี่ย บางทีเนี่ยในการพ่นโดยใช้โดรนหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้ความชื้นสัมผัส ดีขึ้นมาได้สมดุลนะครับสูงขึ้นมานะครับอย่างเช่นอากาศแห้งนะครับก็ถ้าพ่น ในช่วงที่อากาศแห้ง ก็จะทำให้ ความชื้นสัมผัสเพิ่มขึ้นทำให้พืช คายน้ำไม่เครียดนะครับ ถ้าพืชคายน้ำไม่ได้ก็จะนำสารอาหารจากดินไปใช้ไม่ได้น้ำปุ๋ยไปใช้ไม่ได้ นะครับถ้า เกิดความเครียดเหล่านั้นนะครับ ส่วนในการพ่น RD 251นะครับ RD 251นะครับใช้อัตรา นะครับ5 cc ถึง 15 cc ได้นะครับส่วน 20 cc นั้น เหมาะสมที่จะใช้ช่วงที่ใบแก่มากๆต้องการให้ ทุเรียนสะสมอาหาร แล้วก็ไม่แตกยอดอ่อนในช่วงนั้นก็ใช้ได้แต่ จริงๆแล้วก็ใช้โดยประมาณก็ 10 cc ได้นะครับต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่น ประมาณ200 ลิตรก็ประมาณ100 cc นะครับ ก็ฉีดพ่น เพื่อบำรุงใบ นะครับ บำรุงใบบำรุงต้นแบบนี้นะครับ ก็ฉีดพ่นทั้งต้นทั้งใบนะครับฉีดได้ทุกเวลาเดี๋ยว มาสาธิตนิดนึงนะครับ ทั้ง ประมาณบรรจุ 20 ลิตรนะครับใช้ RD 251 ประมาณ 1 ฝา นะครับ8 cc นะครับ1ฝานี้ก็เทลงไปนะครับ ผสมเรียบร้อย เราก็ทำการพ่นนะครับวิธีการพ่นก็คือ พ่นได้ทุกช่วงวันนะครับ ในช่วงเช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้นะครับเพราะว่าการทำเกษตรจริงๆแล้ว ถ้าไป เฉพาะเจาะจงพ่นตอนนั้นดีที่สุด ตอนนู้นดีที่สุดมันทำไม่ได้หรอกครับ โอเค อันนี้สาธิตให้ท่านเห็นนะครับว่าวิธีการพ่นที่ดีเราควรพ่นที่ ต้นนะครับ พ่นที่ต้น อย่าลืมนะครับสารจะซึมเข้าไปนะครับ ปากใบเปิดไม่เปิดไม่ต้องคำนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะซึมเข้าไปในช่องว่างระหว่างเซลล์ นะครับ ทั้งแผ่น ใต้ใบนะครับ บนใบต่างๆนะครับบนใบก็จะมีเงามีแว็กก็จะซึมผ่านได้น้อยแต่ซึมใต้ใบก็ซึมผ่านได้เยอะอันนี้คือการซึมผ่านของ พืชนะครับช่องว่างระหว่างเซลล์ของผิวเปลือกแล้วก็ผิวใบด้านบนเป็นแว็กด้านล่างก็สามารถซึมผ่านได้เพราะว่าเมื่อกี้พ่นไปทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นเรามาให้ซึมผ่าน ทางจุลินทรีย์บ้างโอเคพ่นดินครับห่าง บริเวณปลายใบตก ออกมาจากปลายใบศอกหนึ่ง พ่นรอบเลยครับ อันนี้คือพ่นเพื่อน นะครับ เพื่อนของ ต้นทุเรียนเพื่อนของพืชนะครับก็คือจุลินทรีย์ นะครับอันนี้ก็ให้อาหารเขาเขาจะได้โต นะครับ พอเขาโตเขาจะ ปล่อยอาหารให้แก่รากพืช นะครับเพราะว่า ในอากาศมี ไนโตรเจนประมาณ78นะครับ นิดๆนะครับแล้วมีออกซิเจน20นิดๆนะครับ ก็จะ ดึงลงมานะครับสู่ดินนะครับเป็น2อะตอมนะครับเป็นไนโตรเจน2อะตอม จะ1โมเลกุลไนโตรเจนนะครับก็จะ ได้2อะตอม ให้กับ จุลินทรีย์และ จุลินทรีย์ก็ นำ ไปใช้แล้วก็เปลี่ยนรูปอาหารนะครับ ให้อยู่ในรูปของ ที่ใช้ได้นะครับอาจจะเป็นไอออนหรือว่าอาจจะเป็นรูป ไนเตรตนะครับที่เพื่อใช้ได้นะครับ นำป้อนเข้าสู่รากพืชนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีชีวิตหรือว่าจุลินทรีย์ที่ดิน ไม่งั้นพืชไม่โตนะครับ วิธีการเหล่านี้เราเลยคำนึงว่าทำไม บางท่านถามว่าทำไมต้องหยอดและทำไมต้องพ่นนะครับ เพราะว่าการหยอดทำให้ดินมีชีวิตนะครับ พ่นเราจะพ่น ทุก7วันลักษณะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเมื่อสักครู่ เราพ่นทุก7วัน ตอนไหนก็ได้ครับพ่นเลยครับแต่ไม่ต้องใช้สารจับใบ นะครับ เป็นตัวปรับสภาพน้ำปรับสภาพดินได้อีกต่างหากนะครับ RD25 ทำงานดี ได้ผลหลายด้านนะครับส่วน15วันทุก15วันเราจะทำให้ดินมีชีวิตทุกท่านถามว่าทำไมต้องหยอดหยอดเพื่อให้ดินมีชีวิตนะครับก็คือการนำประโยชน์สู่ จุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะทำงานปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ วิธีการผสมนะครับ1ขวดแบบนี้นะครับ ใช้ RD 251 ฝาเขียวนะครับ4ฝานะครับ อันนี้ทำแบบเข้มข้นแล้วก็ใส่ขวดน้ำครึ่งลิตรหรือ1ลิตรก็ได้เจาะรูนะครับใช้ตะปูเจาะนะครับง่ายๆ เราก็บีบนะครับบีบให้ห่าง บีบที่โคนต้น1ครั้งนะครับ ทำให้รากดิ่งได้รับ และ ล่อรากฝอยรากแขนงรากขนอ่อนให้เกิดขึ้นมา ในกิจกรรมของจุลินทรีย์ให้เกิดขึ้น หนาแน่นขึ้นเพิ่มปริมาณขึ้นจาก100เป็นล้าน1ตารางเซนนะครับเราบีบแบบนี้นะครับ รอบ เราทำงานเป็นธุรกิจใหญ่ ทำเยอะ เราทำแค่นี้แหละครับทุก15วัน เห็นไหมครับวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ทันสมัยมากและ ถูกหลักวิชาการอีกรูปแบบหนึ่งโดยใช้เหตุผลทางชีววิทยาและเหตุผลทาง เคมีฟิสิกส์นะครับในการทำให้เกิดปริมาณทวีคูณจำนวนจุลินทรีย์ในเขตรากมากขึ้นนะครับในการใช้ปุ๋ย ตอนนั้นเคยตรวจอยู่ในการใช้ปุ๋ย เคมีมาก เขตรากนี่จะมีจุลินทรีย์เพียง ระดับ100นะครับ200 800 600ต่อ1ตารางเซนนะครับ แต่หลังจากที่เรามีการ ใช้ RD 251 ไปนานๆเขตรากก็จะมีจุลินทรีย์1ตารางเซน10 ล้านครับ เห็นไหมครับว่า กุญแจสำคัญของธรรมชาตินะครับ มี ง่ายๆเลย และ ข้อสำคัญคือลดต้นทุนเห็นไหมครับ ต้นละประมาณ1 บาทกว่าๆ ต่อ15 วันนะครับสำหรับในการใช้ RD 251 แต่ส่วน ผสมนะครับผสมที่จะเขาเรียกว่า ฉีดพ่นทุก7 วันนั้น นิดเดียวเอง10 ซีซี 10 บาทต่อถังนะครับ พ่นได้เยอะมากนะครับได้ จำนวน อาจจะเกิน50 ต้นนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นการลดต้นทุนทางการ ดูแลการจัดการสวนของท่าน โดยเฉพาะสวนทุเรียนในการสร้างใหม่เขตนี้ ยากมากนะครับเขต ดินเหนียวดินนาและร้อน เขตเขาเรียกว่าเขตบ้านแก่งอำเภอตอจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หลังจากที่เรา ได้ช่วยครอบครัวเรียบร้อย เรา วิจัยต่อนะครับเป็นงานวิจัย จาก มหาลัยเกษตรศาสตร์ Bangkhen นะครับโดยดร.กร สุขเกษม และ ไปช่วยเหลือ เพิ่มผลผลิตทุเรียนที่สวนใหญ่นะครับระยอง ชุมพร จันทบุรีตราด จังหวัดใกล้เคียงก็มีฉะเชิงเทรา แล้วก็มีอีกหลายหลายจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีนะครับแพร่นะครับเราก็ช่วยให้เกษตรกรสำเร็จแต่ บางท่านถามว่า ดร.กร จบทางด้านทุเรียนมาหรือเปล่า <laughs> ก็บอกท่านว่าเราเรียนด้านปฐพีวิทยานะครับจบ คณะเกษตรนะครับที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็เกี่ยวกับดิน พืชดินน้ำปุ๋ยการจัดการต่างๆนะครับหลังเก็บเกี่ยวอะไรต่างๆก็พอ แนะนำเกษตรกรได้ หลังจากนั้นมา ทำให้เกิด แรงบันดาลใจ สร้างสวนตัวอย่างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ที่แท้จริงของ เกษตรกรหรือชาวสวนหรือ เด็กนักเรียนนะครับเด็กรุ่นหลังนะครับได้เห็นวิธีการเหล่านี้เพราะวิธีการเหล่านี้ ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวนะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ID Line RD2551 นะครับ ก็ เว็บไซต์นะครับก็ดร.กร สุขเกษมนะครับ หรือ เป็นมูลนิธิดร.กรนะครับ drkornfoundation.or.th นะครับก็มีการสืบค้นข้อมูลนะครับเพื่อ สนับสนุนและ บอกเหตุผลที่แท้จริงและ นำสู่ที่ดีนะครับนำสู่ที่ดี สู่สังคมสู่ ผู้ที่สนใจในการศึกษาหาความรู้ทางการเกษตร เราจะทำ ฝรั่งนะครับให้ได้ประมาณ 1,000 กว่าต้นนะครับ บวกลบประมาณสัก 1,000 ต้นแล้วกัน และเราจะทำให้ได้ ทุเรียน 1,000 กว่าต้นเช่นกัน นะครับที่สวนแห่งนี้มี ประมาณ 22 ไร่นะครับ ก็จะ ทำเป็นตัวอย่างเพื่อ คนที่นี่หรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ผมมาตอนแรกยังเป็นพื้นนาอยู่แล้วก็มีการขุดมีการใช้แมคโครอะไรต่างๆขุดบ่อแล้วก็เอาดินมากองแล้วก็ เรามาทำร่องน้ำเพื่อที่ ป้องกันน้ำท่วมนะครับ มีน้ำไอน้ำนี่ก็จะช่วยความชื้นสัมผัสของต้นไม้นะครับที่เกิดขึ้น RD 251ห้ามใช้เกินนะครับใช้เกินไม่ได้ใช้เกินใบจะเหลืองร่วงนะครับ แล้วก็จะมี การชะลอการเจริญเติบโตใช้ ในการหยอด ใช้เกินได้นะครับฉีดพ่นใช้เกินไม่ได้หยอดใช้มากใช้น้อยได้เพราะว่าดินบำบัดได้จุลินทรีย์บำบัดได้นะครับ คงเคลียร์เนาะ ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ต้นทุเรียนของเรานะครับ ถึงแม้จะเป็นต้น เล็กที่ท่านเห็นนะครับ แต่เราไม่เคยใช้ สารเคมีใดๆนะครับ ยากำจัดโรค กำจัดแมลงหรือ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ที่มากนะครับ เราอาจจะใช้นิดเดียวนะครับ เข้าประกอบส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้แหนแดงและก็ RD251 ดูแล เรานำต้นเล็กมานะครับซื้อต้นเล็กมาต้น เล็กมากนะครับออกจาก ยังไม่ได้ใส่ถุงดำเลยนะครับเรา ล้างรากมาจากที่ชุมพร เราก็มาเลี้ยงแล้วมาปลูกเลยนะครับก็ได้ ตามเหตุผลที่ ผมเล่าให้ฟังนะครับวิธีการนี้มา ลองแล้วก็มา ลงความเห็นว่าดีที่สุดก็เป็นปลาย เกือบ8 เดือนที่เราทดสอบ หลายๆสูตรมานะครับเป็นวิธีการที่ท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับและเป็นวิธีการที่ได้ผล อย่างเห็นสภาพทุเรียนมีวี่แววที่จะ แข็งแรงและเจริญเติบโตได้นะครับในช่วงเล็กๆนี่เขาก็จะแพ้เคมี ต้องหาวิธีที่เขา เจริญเติบโตได้ดีนะครับหลังจากนั้นก็จะเราจะมาติดตามกันแล้วก็มา บอกวิธีการตัดแต่งหรือ ปรับสูตรเพิ่มเติมในโอกาสข้างหน้าต่อไป นะครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า คิดว่า มีอะไร ขาดเหลืออยากจะพูดอะไรไหม คนพ่น
ก็ไม่ได้ มานานนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงครับ
เห็นว่าในทิศทางที่ดีใช่ไหม
ครับใบดูดีขึ้นครับแล้วก็ แมลงกัดกินน้อยลงครับ
ต้นอื่นๆ ก็เริ่มแตก ใบเล็กๆยอดอ่อน
ครับ
ให้เห็น
เริ่มพุ่งขึ้นเยอะครับ
ถ้าสอบ ได้คะแนน 70% เนี่ยดีใจไหม
ครับ
โอเค <laughs> ดีใจเรา อาจจะได้ประมาณ 70% นะครับอัตราการรอดแต่มีการซ่อมบ้างอาจจะมากกว่า 70% เรายังไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดก็ ทำให้เรา มีกำลังใจเดินต่อ
ครับ
เนาะเดินต่อในที่นี้หมายถึงเราจะนำต้นพันธุ์มาซ่อมแล้วก็วิธีการใหม่และดิน เขาเรียกว่า นิ่งแล้วไม่ใช่ดินใหม่แล้วมีหญ้าขึ้นแล้ว
ครับ
ก็จะปลูกง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะเราจะขยายฝรั่ง และ นำฝรั่งผลผลิตออกแล้วก็นำกิ่งออกจำหน่ายระหว่างที่เรารอผลทุเรียนนะครับส่วนทุเรียนนั้นเดี๋ยวเราซ่อมและเราจะนำเสนอวิธีปลูกให้ท่านผู้ชม รับชม ติดตามนะครับเป็นระยะระยะนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ตากล้องเขา เดินเก็บภาพนะครับโอเคครับ อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี